ครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ จอ Android ที่ติดตั้งตรงรุ่นกับ ฮอนด้าCRV G4 นะครับซึ่ง ตัวนี้เดิมๆรถนะครับ ก็จะมีจอมานะเป็นจอเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้แล้วมีกล้องหลังมาด้วยนะครับ มีระบบ control ที่พวงมาลัยนะครับ คุณลูกค้าก็ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเป็นของแบรนด์ Alpha นะครับ ของแบรนด์ alpha coustic นะครับรุ่น แรม2 รอม 32 นะครับ CPU 8 core ตัวนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับชุด ปลั๊กตรงรุ่นแล้วก็กล่อง CAN bus นะครับแล้วก็อุปกรณ์สายต่างๆ มาให้ครบนะครับ แล้วก็หน้ากากตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็หน้ากาก support กับ ตัวคอนโซลเดิมนะครับ มีไฟฉุกเฉินด้านบนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ support กับช่องลมแอร์นะครับที่จะติดตั้งตรงรุ่นเป็นจอขนาด 10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการถอดแล้วก็ประกอบเสร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการถอดการรื้อนะครับ กับหน้ากากวิทยุเดิมของ ฮอนด้าCRV G4 นะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องถอดชิ้นช่องลมแอร์สองข้างออกก่อนนะครับ ตัวนี้ เราก็จะใช้เป็นเครื่องมือนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับ เราก็สามารถที่จะ งัดออกมาได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ มันก็จะมีกิ๊บนะครับ ด้านบน 2 ตัวแล้วก็ด้านล่างตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ด้านบน 2 ตัวแล้วก็ด้านล่างตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกิ๊บเหล็กข้างละตัวนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะใช้เป็นบล็อก หรือว่าเป็นตัว T เบอร์ 8 นะครับ จะมีน็อต ขันอยู่ นะครับ นี่ครับจะมีน็อตเบอร์ 8 อยู่นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้การ ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใช้ผ้านะครับรองด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ รองด้านล่างแบบนี้นะครับ เพื่อกันรอยนะครับ จากนั้นเราก็ ถอดปลั๊กไฟฉุกเฉิน นี่นะครับ แล้วก็ ปลั๊กท้ายเครื่องต่างๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการถอดวิทยุ ฮอนด้าCRV G4 นะครับ ก็เป็นอันติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับจอ Android นะครับของแบรนด์ alpha coustic นะครับรุ่น RAM 2 ROM 32 CPU 8 Core นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับติดตั้งกับรถ ฮอนด้าCRV นะครับ Gen 4 ตัวนี้ก็ติดตั้งได้อย่างลงตัวสวยงามนะครับ หน้ากาก ติดตั้งแล้วเข้ารูปนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ใช้งานปกตินะก็คือสวิตช์ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ จอเป็นจอขนาด 10 นิ้วนะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นนะครับใช้งานระบบ control ที่พวงมาลัยเนี่ยใช้งานครบนะครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้กดใช้งานรับสายวางสายได้ด้วยนะก็คือเราใช้ฟังก์ชัน รับโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็กล้องหลังเดิมนะครับ ใช้งานได้ นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับกล้องหลังเดิมนะครับมีเส้นบอกระยะเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ คอนโทรลพวงมาลัยใช้งานครบนะครับ ฟังก์ชันก็ครบด้วยนะครับ ติดตั้งตรงรุ่นสวยงามนะครับ แล้วก็ช่องต่อ USB นะครับ เราไว้ในที่เก็บของฝั่งทางซ้ายนะครับ1พอร์ตแล้วก็ใช้พอร์ตเดิม1พอร์ตนะครับ ตัวนี้ติดตั้งได้อย่างลงตัวมากนะครับ สามารถใช้งาน FM ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งาน FM ได้ปกตินะครับ
นะครับและทั่วโลกน้ำแข็งก็เริ่มละลายมามากขึ้นจากขั้วโลกเหนือจากขั้วโลกใต้
นะครับ มันก็จะใช้ งาน FM นะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานระบบ
นะครับท่านคิดดูนะครับ
นำทางนะครับ เป็นของ Google Map แล้วก็สามารถจะใช้เป็นของ Google Map ได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้แอปนะครับต่างๆ เช่นแอป YouTube นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดมาใช้งานทาง Play Store นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้งานแอป YouTube สามารถที่จะรับชมวิดีโอต่างๆได้นะครับ จากทางช่อง YouTube หรือว่าจะโหลดแอปอื่นๆนะครับมาทาง Play Store ก็ได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่บัญชีนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาใส่บัญชี Gmail ก่อนนะครับ นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยสวยงามลงตัวนะครับกับ ฮอนด้าCRV G4 นะครับ ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ เดิมรถรุ่นที่มีจอแล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะครับ อยากจะเปลี่ยนจอ Android ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ระบบฟังก์ชันที่คอนโทรลพวงมาลัยก็ใช้ได้นะครับ ก็โอเคนะครับขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ